ครับมาดูเครื่องนี้กันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าใช้งานอยู่ดีก็ดับไปเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับปิดสวิตช์อะไรก็ไม่ดีนะครับ ขี้ฝุ่นขี้ดินเยอะนะครับเนี่ย ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานอยู่ดีๆก็ใช้งานไม่ได้เลยตอนนี้ พอมาถึงมือช่างก็ จัดการถอดเช็คเป่า ทำความสะอาดนะเพราะว่ามันมีขี้ตะกันขี้ฝุ่นขี้ดินขี้อะไรนะครับ เยอะมากเลย เป่าเสียรอบยังไม่หมดเดี๋ยวจะเช็ดเช็ดถูถู ปัดปัดนะครับ แล้วก็ฉีดสนงสเน็กนะครับ แถวสวิตช์เพราะว่าขดเลือด ขดลวดนะขดขดลวดไม่ไหม้นะครับ แกนก็ยังไม่ฝืดไม่อะไรครับเนี่ย ทำความสะอาดเป่าฝุ่นเป่าอะไรหมดเลยนะครับ ให้เอี่ยมไปเลยนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ เช็ดหลายๆรอบ เช็ดแล้วเช็ดอีกนะครับ เป่าแล้วไปอีกนะครับ เช็ดเช็ดถูถูเป่าเป่านะครับ ความสะอาดให้เอี่ยมไปเลย ครับถอดเช็คเป่าล้างทำความสะอาดเช็ดให้ดีเช็ดให้แห้งนะครับ ก็สวิตช์ พวกนี้นะครับเนี่ย อาจจะขึ้นสนิมหน้าสัมผัสไม่ดีนะครับ ฝุ่นอะไรอาจจะเข้าไปเกาะน้ำคราบน้ำคราบอะไรต่างๆนะครับเนี่ยคราบ จากที่เราทำกับข้าวกับข้าวนะครับ เข้าไปติดขัดแล้วก็ ทำการล้างเป่าเช็ดให้ดีนะครับ ตากแดดแป๊บเดียวก็แห้งแล้วประกอบเข้าคืนนะครับ นี่ก็ใช้งานได้ดีตรงนี้ผมเอาจาระบีแตะไปนิดหน่อยจาระบีอย่างดีนะครับเนี่ย ให้สวิตช์มัน หน้าสัมผัสมันดีขึ้นนะฉีดฉีดน้ำมันสนงสเนกนะครับน้ำยา อเนกประสงค์นะครับ น้ำมันอเนกประสงค์เข้าไปด้วยนะครับตามสวิตช์ไล่ความชื้นได้หมดนะครับ ก็เป็นอันจบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ดีปกติ เมื่อแห้งสนิทดีแล้วนะครับเราก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับแล้วมาออนสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับไฟเข้านะครับก็จะมีปุ่ม ตรงนี้นะครับเนี่ย จบการใช้งานได้ดีนะครับ พร้อมส่งงาน
Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want.